เวลาเราจะไปเที่ยวที่ไหนสวยๆ เราก็อยากได้รูปสวยๆ กลับเก็บไปด้วยเช่นกันค่ะ และจะดีมากเลยหากมีเรื่องราวดีๆ ในการบริการการถ่ายรูปให้ราคาแบบว่าน่ารักสุดๆ เพราะอยู่ที่น้ำใจของเราจะให้เท่าไรนั่นเองค่ะ อัยยะวันนี้มีเรื่องราวของคุณหนึ่งหรือคุณอนุชิตปีชาค่ะ ที่ได้มาทำในสิ่งที่รัก นั่นคือการถ่ายรูปต่างๆ และได้มาบริการถ่ายรูปอยู่ที่นี่ถนนเลียบชายทะเลอำเภอขนอมค่ะทำมาเกือบปีแล้วนะคะ โดยคุณนึงได้เล่าว่าตนเองแต่ก่อนเคยทำงานประจำค่ะ แล้วมีความต้องการทำอะไรที่มีอิสระมากขึ้น บวกกับตนเองก็รักในการถ่ายรูปอยู่แล้ว ในที่ทำงานประจำก็ได้รับหน้าที่ถ่ายรูปเช่นกัน และได้เห็นว่าถนนเส้นนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะ จึงลองมารับจ้างถ่ายรูป โดยแต่ก่อนจะออกมาในช่วงเวลาว่างหรือหลังเลิกงานเท่านั้นนะคะ แต่เมื่อได้ทำแล้วปรากฏว่าได้รายได้ดีพอสมควร และบวกกับความเป็นอิสระ ความรักความชอบ จึงตัดสินใจออกจากงานประจำมาทำอาชีพอิสระตรงนี้แทนค่ะ
จุดนี้นะครับหลายคนจะเข้าใจผิดว่าเป็นเขาปลายดำเขาปลายดำมันจริงๆแล้วจะเป็นติดเขตสีชนเขตนี้จะเป็นเขตของขนอมกับอำเภอขนอม อยู่ติดหมู่เป็ดตรงที่นะครับหมู่เป็ดตำบลขนอมอำเภอขนอมครับผม เส้นนี้จะมาได้สองทางก็คือทางเล็กมาทางขนอมเลยมาทางขนอมก็คือ ตรงมาข้ามมาในขนอมเจอข่อยแดงเหลียวขวาแล้วก็ พ้นเลยโรงแรมราชาคีรีก็จะมาเจอถนนเส้นนี้ ติดกับที่ทำการของอุทยานแห่งชาติหาดขนอมหมู่เกาะทะเลใต้ ครับผมอีกทางอีกเส้นหนึ่งก็คือมาทางอำเภอสิชล ข้ามมาทางสิชลซึ่งก็ มาทางเขาปลายดำ แล้วก็จะมี รีสอร์ทเขาปลายดำรีสอร์ทครับผมทางเข้ามา จะผ่านหน้าอุทยานมาครับอุทยานก็คือติดเขตขนอมมาแล้ว ก็ผ่านหน้าอุทยานมาเลยอุทยานมาอีกประมาณ1 กิโลเจอถนนเส้นนี้ครับผมก็อยู่ทุกวันอยู่ทุกวันเลยครับอยู่ทุกวันให้บริการทุกวัน นักท่องเที่ยวช่วงเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นี้จะเยอะมากๆครับจะไม่ค่อยแนะนำให้มาเพราะวิวจะไม่สวยรถจะติดมากๆช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์ผมจะไม่ให้บริการเพราะว่าจะทำให้รถติดขัดมากขึ้นครับจะทำให้รถติด ก็เลยลำบากในการสัญจรของนักท่องเที่ยวด้วยคิดบริการก็คือเป็นการให้บริการถ่ายภาพแล้วก็ส่งรูปเข้ามือถือให้ลูกค้าได้ทันทีโดยไม่ผ่านการตกแต่งใดๆก็เป็นไฟล์ต้นฉบับ แล้วก็ส่งเข้ามือถือให้ ไม่ได้จำกัดภาพแล้วก็ ราคาแล้วแต่ให้ครับแล้วแต่ลูกค้าพอใจลูกค้าถูกใจพอใจที่เราได้รับไปครับ
ว้าวสุดยอดเลยได้ทำอาชีพที่รักที่ชอบ ยังไงก็มีความสุขค่ะ มีความเป็นอิสระในตัวเองด้วย และก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ราคาตามแต่นักท่องเที่ยวจะให้เลย แถมยังได้รูปภาพทันทีในตอนนั้น เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆค่ะ ใครที่ผ่านไปแถวนั้นแวะไปถ่ายรูปกับคุณนึงได้นะคะ แล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ